ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมา reaction นะ เพลงน้องบาสแล้วก็อาจารย์ตานะคะ ก็จริงๆเห็นรูปแล้วก็แบบเห็นอะไรนิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ได้ดูตัวเต็มนะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลย แค่เท้าก็เท่ละ เอาดี อย่างเท่อะ พี่หัดมากพูดเลย มันมีกลิ่นอายความวินเทจเนาะ ดีอะ
แค่เขา บอกอาจไม่พบกับรักในราตรี และทุก สิ่ง กลับเปลี่ยนไปเมื่อฉัน ได้พบเธอ
<laughs> กอนสกิ
Girl, come along with me, I'm taking you
โอ้ยอ ย่างชอบน้องมี
out tonight และฉันจะการันตีไม่ว่าเธอจะ ต้องการอะไร
Eye contact ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะคนดีไม่ว่าจะเกิดอะไร Let's just enjoy the night in the city light Oh girl เธอทำให้ฉันร้อนร้อนในใจ In the city light
อ๋อเขาเป็นคนดูแลปะ
ฉันให้ฉันจะดูแลให้คุณสบา
หรือว่าเป็นแบบคนทำความสะอาดโรงแรมนี้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ย In the city light.
เซ็กซี่เกิน
Oh, baby, when I look into
ขนตาจึ้งมาก
your eyes นี่ฉันโดนแล้วใช่ไหมอ่ะนอนมนต์สะกดหัวใจ คืนนี้อาจร้อนเป็นไฟก็เธอเอาใจฉันไป Girl, come along with me, I'm taking you out tonight และฉันจะการันตีไม่ว่าเธอจะต้องการอะไร
พี่หัด
ไม่ต้องกังวลนะคะคนดีไม่ว่าจะเกิดอะไร Let's just enjoy the night
เหมือนโดนแบบลากไปในภวังค์เลยอะ
Light Oh girl เธอทำให้ฉันร้อนร้อนในใจ In the city light
มันดูแบบ
ฉันให้ฉันจะดูแลให้คุณสบา
เข้าสู่ในห้วงของแบบ วังวนอะความรู้สึกอะ
ย In the city light.
สวยอะ
Hey girl,
อาจารย์ตาดูแบบ ดูโซนๆอะ เอ็นดูอะ
Burning bright like fire, city light.
เขาจะโกรธไหม อ๋อ
I need your lips on mine in the moonlight.
อุ้ย ชอบอ่ะ
Oh girl เธอทำให้ฉันร้อนร้อนในใจ
อย่างเลิกลากเวอร์เป็นมีมมากอ่ะ
In the city light
Oh my god
ช่วยฉันจะดูแลให้คืนนี้สบา
เอาละโมโหละ <laughs> โมโหละนึกว่าจะฟาดซะละ
ย Moonlight shine burning bright
เหมือนพากันไปเที่ยวเล่นสนุก สนุกแล้วแบบ
City light,
ไปทำเรื่องป่วนๆด้วยกันไง
I need your lips on mine, oh city light, yeah, city light, you shine burning bright, like fire, city light, let it night, we're dancing in the city light.
เนาะ ไปเจอของจริงอะดิ ทันไหมอะที เนี้ย
Oh,
เพราะมาก
yeah.
สวยมากอะ ที่มาของคำว่าอ้าปากค้างปะ นี่ใช่เลยวลีนี้ตรงเป๊ะ คือแบบมันมีความแบบ วิ แล้วสรุปยังไงอะ ถ้าแลบลิ้นนี่คือ หรือว่า เกิดอะไรขึ้นคะ หรือว่าแบบ เอ็มวี
นี้เพิ่มเข้าไปได้ครับ
จริงๆแล้วแบบ
สักวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดพอนะไม่ต้องกินเยอะกว่านั้น
เราแบบว่าได้ฟังเขาเรียกว่าอะไรนะ
กินต่อเนื่องได้ครับ
ได้ฟัง
สัก สองสาม เดือน
จริงๆอะเราได้ฟังแบบว่าได้ฟังเพลงเนาะอืมเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายความแบบ ยังไงอะย้อนยุคนิดนึงแล้วก็มันมีความแบบมันเหมือนจะต้องเต้นแบบพอยขาเข้าใจ feel ปะคือมันเป็น feel นั้นอะแล้วมันให้ความรู้สึกแบบเอื้อนเอ่ยอะไรไม่รู้ แล้วก็มันเป็น detail ที่แบบสมกับเป็นบาสอะคือฟังแล้วแบบรู้เลยว่าแบบบาสทำอะเออแบบมันมีความเอกลักษณ์อะไรบางอย่างนะมันมีเสน่ห์แล้วก็จริงๆรู้สึกว่ามันลุ่มหลงไปกับเพลงด้วยคือพอฟังเสียงเขาแล้วแบบ มันมันเหมือนเขาเรียกเราให้เข้าไปแบบ รู้สึกกับเขาอะมันเกิดความลุ่มหลงไปด้วยเออเป็น feel นั้นแล้วก็มีความแบบ มีความลึกซึ้งอะไรบางอย่าง อืมแต่บวกกับการดู เอ็ม วี อ่ะมันมีความแบบ ทะเลนแล้วก็มีความแบบเป็นเด็กซนๆอยู่อ่ะอืม มันดูแบบว่าน่าเอ็นดูมากๆแล้วก็มีความเป็นสไตล์แบบ ชัดเจนสุดๆ นี่ชอบเพลงนะแล้วก็ เอ็ม วี ก็แบบชอบสี เอ็ม วี มากๆมันมันแบบแค่เห็นท่อนบนอะเราก็รู้สึกว่ามันมีความแบบ พลิ้วไหวอะอืมคือแบบถ่ายทอดได้ดีนะคะแล้วก็เพลงเพราะมากเลย สมกับสมกับการรอคอยอะคือแบบยังไงก็ฝากทุกคนไปแบบว่าฟังกันเยอะๆด้วยนะคะแบบรู้ว่าทั้งคู่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเพลงนี้ก็คือตั้งใจมากๆไม่อยากให้บาสตื่นเต้นมากไปเพราะว่านี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยนี่รอฟังมากๆแล้วก็รู้สึกว่าบาสเก่งมาก ยังไงก็ถ้าใครยังไม่ฟังก็ลองไปฟังดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าแบบ ดนตรีมันมีเสน่ห์แล้วก็มันเพราะมากจริงๆ ยังไงฝาก support ทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะ มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน อาจจะลงดึกหน่อย ยังไงก็ฝากเข้าดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดีละ